พี่ พี่ ทำแล้วล่ะ ฮะ เอาไปทำอะไรล่ะ
ต้มตีนวัว
นี่ยึดก่อนที่ไม่ได้ยิน
ฮะ
ทำอะไรกัน
คุณวัวค่ะ
ทำอะไร
ต้มตีนวัว
ต้มตีนวัว ตีนวัวจะไหนล่ะ
ตีนวัวจ้า
<laughs>
ไหนวัว
ดีไหม ตีนวัวพอได้มันแต่อ่านไปนะ
อืม
ตีนวะไงเสียงว่าเล่งมันน่ะไง
ตีนกันอ้างกัน อ้างอย่าโบ้อ้างมันจำ
วัวด้วยอ่างกันนะพี่
ไม่รู้วัว
โอ้
ตัวไม่ใหญ่ วัวตามเก้งไง
เออตัวตามเก่ง งานได้ไหมวะ
อ่านบวชมาไม่รู้เหมือนเนี่ย้
โอ น่าว่ามัน นี่หัวข้าหัวข้าโปรเองเด็ด
ขาเหลืองนี่ห้อม
ฮะ
ขาเหลืองห้อม
เอาแต่ข้าข้าวข้าวไม่ได้
ห้อมมีเบรก
<laughs> ไปได้แล้วหัวไกล
ม่วงม่วง
นี่เปิดเลยที่วัว นี่จ้าเนี่ยดูกูนี่ตีนวัวกับอ้างวัวใช่ไหมเปรี้ยวไอชนมากุนเลยดิ
ต้มมาเปื่อยเลย อืมต้ม มันเป็นวัวตัวไม่ใหญ่อันวัวเขาเอาย่างนะ
อืม เข้าเข้าอ่านนั่นนะ
เอาย่างหัวสามย่าง
ไม่เหนียวนะ
อืมไม่เนี่ย
วันนี้ ซึ่งนี่ผีที่ปล้นโอหรือว่ามันปลื้อนี่
เอาเอาดู
ปล้นโด
เป็นบางส่วนเนาะ
อืม มันจริงโตมากว่าหรอนี่
ต้มเสร็จแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเลยจริงโต <laughs> จริงโตก้าว ในปลื้อต้องใส่แล้วก็มันเปื่อยอยู่
อืมเปื่อยเร็ว
ถึงน้ำต้มนี่เปลี่ยนเนอะสักเดียว
เปลี่ยนเปลี่ยนมันข่าว
ในห้างผมไม่ห้างไม่เห็นแต่ โอ้นั่นนะห้างห้าง
นี่นะ เนี่ยนี่
ห้าง อืมมัน
ลิงมาจ้ะ
เดี๋ยวมันตัวไม่ใหญ่
ลิงมาจ้ะนี่
เอาปิดก่อนเดี๋ยวตอน พี่เอาเลยเอาข้างเอาเลย หัวหอมหัวเทียม หัวข้าหัวไข่นะคะกันเข่าใส่กันเข่า มันจะน้องผักชีเดี๋ยวล้างก็ พี่แกะแน่นอนเลย กบหมาไหมพี่ ใส่ระผักชีกัน เตะไงช่วยเลย
จุกปกอ่ะ
รีบเตะทุกบล็อกอ่ะ
ไม่เลยนะนี่
หืม
พี่ พอต้มเลยต้มยำ
แต่พี่นี่
ฮะ
แต่พี่นี่
ต้มยำไม่ได้
กว่า
แต่ต้มมันดื่มละ โอ้
นั่นเบี้ยวกูมาทำไม
เนี่ย ลองก็ปักไป
ไอ้ตู้
ต่ำ เดี๋ยวติดเดี๋ยวนู่นละเรื่อง
หรือพอมาว่าวิทย์มันก็ไม่ได้
โอ้ เข้ามือจับมือ จับมือพี่ ถ้าลูก
หัวหอมด้วย
ต่ำ เดี๋ยวติดเดี๋ยวนู่นละเรื่อง
หรือพอมาว่าวิทย์มันก็ไม่ได้หัวหอมด้วย
โอ้เข้ามือจับมือ จับมือพี่ ถ้าลูก
เชียดว่าเป็นลูกเลย
ไอเอาโจรจับเลยนี่พี่วะ
จำปึกอะ
โจรช่อ
เอาช้อนตัดตัดไปนั่นนะ
ช่อช่อ เออกิน บอดี้กำอ่ะ
อยู่แต่ก็
อืม
กา นั่นเดี๋ยวใช้ช้อนตัดไปนั่นนะ
อืม เหนือเลยเร็ว อ่ะโต
เอาให้โตนะ โต สิงโต อร่อยไหมกะ อืม ต้มแซ่บว่าต้มยำว่าต้มปลา
ปนปนเนี่ย
ฮะ
ปนปนเนี่ย
ถ้าลูกว่าแซ่บว่ายำ
หน้าหน้าตาต้มเจ็บรสชาติต้มยำ
อืม ความที่เปื่อยต้มกี่ชั่วโมงหลายชั่วโมงน้องไอ้ถักมาที่ปุ๊บไปประมาณสามสี่ชั่วโมงก็เปื่อยเลย
โอ้มันเปื่อยเลย เอาแบบนี้พอนะมันมันเปื่อยเลยนะกินได้
อืม
เนี่ยเอาดูแบบนี้ออก
เฮ้ยอันเนี้ย
เอาเอาหน่อย
เออมันใหญ่เอง เราไม่ใช่
เก็บเอา
เดรัจฉานนั่นที่เขียว
เก็บเอาต้ม ได้นะ
อืม ตั้งนาน ตั้งนานได้ เดี๋ยวนุ่มมาเสร็จไป
เดี๋ยวน้ำร้อนก่อนนี่
อืม
งอม หัวเทียม หัวข้า
กาเรื่องว่ากาข้าว
ข้าวเรื่องวันนี้กินข้าวเรื่องเดี๋ยวกำลังกินข้าวข้าว หัวไก่ แต่ผักชี
เร่งดังๆจ้ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อน
อืมได้นะ
เอาสรุปนี่เจอเมนูอะไรนี่
ตั้งต้มเจ็บตั้งต้มยำมันเนี่ย ปุ้นเลย
ข้าวหัวกันเลย
เออ
ต้มแซ่บบวกต้มยำ
นี่
ทูโทนทูโทน นี่เรียกปลาทูเค็ม ปลาทูเค็ม
เมา
นี่ยอดไหวต้มแล้ว
อืม ยาวกว่าพี่แล้วรู้เป็น
ให้เทียบเลยดิกับดอกปกติ แล้วปรุงมันผิดปกติอยู่นั่นวะปีนี้เทียบเลย
ไม่รู้ อืม มันมันมีแบบนี้เป้อะ
กับดอกเท่านั้นว่ามันมัน มันมีสั้นวานอี
นี่มันเหมือนไอ้ของไอ้นั่น
สายพันธุ์มันดาชีฟ้า
อืม สายฟันมาจากจีนนะ
อืม
อู้
ครึบเข้าเลยจ้ะ
โอ้ยอะ
เอาตามค่ะ
ยาวเกิน
หืม
ยาวเกิน
เรน
ต้นน้ำ เมบีไปแล้ว
บีบใจกวดได้ถึงเทเบโลนี่ การมันก้มใช่ไหม
อืม
บอกมันเรื่องถึงกลัวว่ามันตีก้มละ
อืม เอาไหม
ไม่เอากินเลย
อะไรอ่ะ
มันต้องถามเรื่องหมู ไม่กล้าซ้อม
ก้นบาดคอ จริงเนาะ <laughs> ไปเลือดเบอร์นี้มันมีก้นนี่ น้ำเริ่มร้อนใส่เกลือมาไปไหม
อืม เคยไปทำให้ปลื้อเค็มกะ
อ่ะ ได้
โอเค รักเลย
ใส่เลยนะ
อืม
เป็นใน ยิลลี่เลย
อืม
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นเราวันเนี่ยต้มไม่พอได้เคี้ยวอีกเลยนะ นี่
มันเปื่อยเองใช่ไหม
เออนี่ต้มต้มให้คนแก่
ต้องคนแก่ต้องเปื่อยรูดตัวคนแก่ไม่มีฟัน
เนี่ย อินแก้ว
หืม
อินแก้ว
ไหนขอดูหน่อย อืม นาเดีย คลั่นวิระรุป
อืม เปื่อยเกินนะ แต่สำหรับเรานะ
อืม
นี่ กินเกลียว
อืม เราคลักล้าย อืม
อืม
นึกว่าได้เราเปิดไปเลย
เดี๋ยว
ใส่ลูกเป็ดต้องให้เผ็ดเผ็ดเองนะต้มแซ่บ
อืม แซ่บๆปรุงรสได้ทีนี้
อืม น้ำมะนาว
น้ำต้มน้ำสดอันเนี้ย
น้ำส้มน้ำสด ที่ได้ทำใส่ขวดแบบนี้เพราะว่ามันจะบางทีโละเรื่องมันพอเรามาบีบมันข้มมันทุกคนถึงทีหลังก็เลยแม่แกซื้อซื้อส้มนาวมาสักโลมันเนี่ยแกก็คั้นใส่ขวดแต่มันจะอยู่ได้นานว่า แต่ถ้าว่าเราคอยบางทีได้ทำบางทีมันเน่ามันเรื่องพอเรามาทำยำทำได้มันข้ม
เป็ดนี่เป็ดข้าวโพด
เพื่อ
กินไหม
ชิมเลยก่อน
ใส่เค็มด้วยไหม
ชิมเลย ได้ไหม ต้องให้เซ็บ
อย่างจืดไหมชิมเลยดิ
ๆใส่ผงนัว ดูรวยยังไงทุกคนไหม พี่หมายว่าอย่ากดแรงนะ นี่ก็เปื่อย เอาชิมเลย
เปื่อยเกิน
นะ พอใส่ผงชูรสมันจะนั่นนิด
ใส่นะ
อืม
พัดแล้วเขือเทศ
นี่น่ากิน ไอ้ใส่ก็เละกับเราก็เทศลงว่านี่อร่อยนะ
แบบเราเราบานๆต้ม
อืมบานๆนี่แหละมันต้องใส่เกลือตรงเกลือเทศ
ต้มยำแบบบานๆนี่นะ
อืมทุกคนเออทั้งห้างทั้งตีนถูกโทนนั่นนี่ถูกโทน
มันหอมหอมทั้งกลิ่นวัวแล้วก็หอมนี่เก็บไม้ไม้แต่ก็เผาอ่ะมันหอม
อืม หอมบัวมากเลยทุกคน ชิมเลยด้วย โอเคไหม คนไหม ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเฟิร์นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามทางเพจและช่อง YouTube นะคะ ขอบคุณมาม่าที่ติดตามเฟิร์นนะคะ ขอบคุณค่ะ